เฮียวีลงหน่อย
โอ้ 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 เปิดองค์การผ่านฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิต แลกยัน ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้นภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวทมหามนตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ภาพยนตร์มนต์ดำสั่งตายด้วยเถิดสาธุโอมสาธุโอมสาธุโอม
ขอให้ได้ร้อยล้านพันล้านนะครับขอให้ได้หลายร้อยล้านครับ ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ให้เฮงๆรวยๆได้หลายร้อยล้านนะครับหลายหลายร้อยล้าน